ตามมาที่นี่ดีกว่าส่องทั่วไทยเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปส่องกันที่อาสมฤาษีเนธาตุพุทธคุณอย่ารอช้าไปกันเลยดีกว่าในช่วงส่องทั่วไทย
ส่องทั่วไทย
ที่นี่ครับคุณผู้ชมครับอาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณตำบลโพแตกอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาธุชนเขามากันเยอะจริงๆเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภจากพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ภายในอาสมแห่งนี้ส่วนใหญ่สาธุชนที่มานะเขามาร่วมทำบุญถวายอะไรข้าวสารฮะหลักๆเอาข้าวสารมาถวายทางอาสมก็นำข้าวสารที่ได้มานะไปมอบต่อให้กับทางโรงเรียนเพื่อนำไปประกอบอาหารกลางวันให้กับเด็กๆดีจังเลย เด็กๆได้อิ่มท้องนี่แม่ข้าวสารมาโอ้โหเป็นถุงใหญ่ๆเลยนะครับเอางี้นอกจากที่สาธุชนบางกลุ่มเนี่ยเขามาขอพรมากราบไหว้ทางฤาษีแล้วนะเขาก็ยังไปขอให้ทางฤาษีเณรเนี่ยลงอักขระบนฝ่ามือและกระเป๋าสตางค์ด้วยนี่เพียง ฝ่ามือด้วยไหมเอาไปจัดไปจัดไปคืออย่างที่หลายคนเชื่อ เป๋าตังเป๋าตังใส่เงินเพื่อความเป็นสิริมงคลฝ่ามือมือเราก็ออกไปทำมาหากิน
ค่ะ ค่ะ
ไปหาเงินหาทองส่วนนี้อาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
โอ
สู้้ซ่าแบบนี้เลย โอ้แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะกับพิธีกรรมที่เนี่ยพอ ราดน้ำเสร็จแล้วเอาถังครอบหัวด้วย
ครอบไว้
เป็นความเชื่อเขานะส่วนตรงนี้คืออะไรจุดนี้คือจุดสำคัญที่หลายคนไปส่องไปดูกันก็คืออ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแล้วเนี่ยโอ้โหภาพมันคมชัดยิ่งนักแหมโลโก้ตลอดข่าวอย่าไปบัง
โลโก้เราเอาลงได้เอาลงนะตอนนี้
คนดูหงุดหงิดหมดแล้ว ขอดูชัดๆขอดูใกล้ๆก็ไปที่นี่เองเลย
ไป
อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ
อยู่ที่นี่เองอยุธยา
จะได้ไม่มีอะไรมาบดบังไปเห็นด้วยตาของตัวเองซะ
ใช่ อาจจะบังเพื่อนข้างหน้าบังก็ต่อคิวนิดนึงค่ะรอนิดนึงแล้วกันนะคะดูกันไปนะ